มาทำ Croissant ลาวากันจ้า หน้าแน่นๆนะคะ แล้วก็ไส้ด้านในบอกเลยว่าฉ่ำเยิ้มมากๆ นี่เลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ ก็จะต้องพรุบ Croissant ก่อนค่ะ ตรงนี้นะคะ กวางก็ใช้ Croissant แช่แข็งนะคะ นำมาพรุบทาไข่แล้วก็เข้าอบก็พร้อมใช้งานแล้วค่ะ มาทำซอส Ovaltine ค่ะ อันนี้เราจะใช้ Ovaltine สูตรสามนะคะ เป็นวัตถุดิบหลักเนาะ เราก็เทตัวผง Ovaltine นะคะ ใส่น้ำร้อนลงไปคนให้ละลายค่ะ จากนั้นก็ใส่นมข้นหวานคนให้เข้ากันง่ายมากๆค่ะ ตัวไวท์มอลต์ก็เหมือนกันนะคะ เทผงไวท์มอลต์ลงไปใส่น้ำร้อนคนให้ละลาย แล้วก็เทนมข้นหวานคนให้เข้ากันแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็มาตีวิปปิ้งครีมกับกลิ่นวานิลานะคะ จนตั้งยอดดีแบบนี้ แล้วเราก็นำตัวซอสนะคะ มาเทผสมกับวิปปิ้งครีมค่ะ ก็ผสมอย่างเบามือนะคะ ก็จะได้ครีมที่แบบว่าข้นเนียนแบบนี้ค่ะ ก็ทำเหมือนกันนะคะ ทั้งตัวไวท์มอลต์แล้วก็ Ovaltine ค่ะ เราก็จะได้ครีมที่เนียนๆนะคะ นำไว้สำหรับฉีดไส้ Croissant แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็มาทำตัว glaze white malt กันค่ะ วัตถุดิบตามรูปเลย ให้เรานำเนยจืดนะคะ กับ white chocolate เนี่ยนำไปเข้าไมโครเวฟจนละลายดีค่ะ จากนั้นนะคะนำมาใส่ผง white malt ค่ะ คนให้เข้ากัน เติมน้ำร้อนลงไป ไอซิ่งนะคะ แล้วก็กลิ่นวานิลา แล้วก็คนผสมให้เข้ากันดี ก็จะข้นๆแบบนี้ค่ะ ส่วน glaze Ovaltine นะคะ วิธีทำเหมือนกันเลย แล้วก็นำดาร์กช็อกโกแลตและเนยนะคะ ไปละลายค่ะ พอละลายดีแล้วนะคะ ก็ค่อยๆเติมผง Ovaltine ลงไป แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ใส่น้ำร้อนนะคะ คนจนผง Ovaltine ละลายนะคะ ใส่ไอซิ่ง แล้วก็กลิ่นวานิลา คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยเข้ากันดี ก็จะได้ซอสลักษณะข้นๆแบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็มาเจาะก้นตัว Croissant นะคะ เพื่อที่จะฉีดไส้ลงไปได้ค่ะ ก็เจาะให้เป็นรูแบบนี้ค่ะ แล้วก็นำไส้นะคะ ไส้ครีม Ovaltine กับไวท์มอลต์มาฉีดลงไป ตัวนี้นะคะ ไส้ Ovaltine เนี่ยอร่อยรสชาติเข้มข้น ไม่เลี่ยน แล้วก็หอม Ovaltine ชวนรับประทานมากๆเลยค่ะ รับรองว่าต้องติดใจ ฉีดไส้ลงไปให้แน่นๆนะคะ เวลาทานไส้จะได้เยิ้มๆค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาแต่งหน้า Croissant ด้วยเกรซรส Ovaltine และไวท์มอลต์ก็จะช่วยเพิ่มรสชาติให้เข้มข้น แถมเพิ่มความหอมและน่ารับประทานยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ กวางจะแต่งหน้าเพิ่มด้วย Ovaltine เฟลกค่ะ ตัวนี้นะคะ หอมกรุบกรอบอร่อยมากๆค่ะ โรยลงไปได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทานค่ะทุกคน ลองทำดูนะคะ จะบอกว่าไส้เยิ้มลาวาแบบนี้อร่อยมากๆค่ะ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมลุ้นทองรวยทั่วทั้ง สี่ ภาค ลุ้นทองกันได้ทุกเดือนเดือนละ ยี่สิบ เส้น และสะสมรหัสแลกของรางวัลมากมาย เพียงแอดไลน์ แอท Ovaltine Shop และส่งรหัสในซอง Ovaltine ได้ทั้งแลกและลุ้นทองจัดเต็ม อย่าลืมไปลุ้นด้วยกันนะคะ ที่สำคัญสูตรนี้อร่อยมาก อยากให้ลองทำกันดู รับรองว่าลูกค้าติดใจกลับมาซื้อซ้ำปังๆแน่นอนเลยค่ะ